สวัสดีครับ ผมนายสาปูวัน สาและนะครับ รหัสนักศึกษานะครับ 624N46130 นะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดบทที่ 7 นะครับ เรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการของเด็กวัยเรียนและวัยรุ่นนะครับ ครับ การเจริญเติบโตนะครับในช่วงวัยนี้นะครับ ทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงนะครับ จะมีรูปร่างสัดส่วนที่คล้ายเคียงกันนะครับ แล้วก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการขึ้นฟันแท้นะครับ โดยจะขึ้นอายุ 6 ปีนั่นเองนะครับ แล้วก็ในช่วงวัยนี้นะครับ เด็กจะมีทักษะทางด้านร่างกายมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากเด็กได้เล่นกีฬาภายในโรงเรียนนะครับ แล้วก็ทักษะของกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ ก็จะพัฒนาขึ้นนะครับ เนื่องจากเด็กได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียนเช่นเดียวกันด้วยนะครับ ครับพัฒนาการนะครับ เด็กในช่วงวัยนี้นะครับ ก็จะมีความอิสระในการเรียนรู้นะครับ แล้วก็การสำรวจนอกบ้านนะครับ อีกทั้งนะครับ เด็กในวัยนี้นะครับ ก็จะมีความสัมพันธ์กับกลุ่มเพื่อนและก็โรงเรียนมากกว่าบิดามารดา และก็สมาชิกในครอบครัวนะครับ ทั้งนี้นะครับพัฒนาการของเด็กวัยเรียนนะครับ ก็จะมุ่งเน้นไปที่พัฒนาการทางด้านภาษา อารมณ์ สังคม และสติปัญญานะครับ โดยดังนี้นะครับเด็กที่มีอายุ 6-9 ปีนะครับ เด็กวัยนี้นะครับ ก็จะพูดได้ชัดเจนแล้วนะครับ แล้วก็จะรู้จักความหมายได้ดีนะครับ แล้วก็อยากเป็นที่หนึ่งนะครับ ชอบพูดแบบโอ้อวดนะครับ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเพื่อนมาด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็เด็กวัยนี้นะครับ ก็จะเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ตัวก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเด็กอายุ 10-12 ปีนะครับ ก็จะเช่นเดียวกันกับเด็ก 6-9 ปีนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีพัฒนาการเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เด็กวัยนี้นะครับจะสามารถรักษาอารมณ์ได้ดีนะครับ ไม่โกรธง่ายนะครับ อย่างเช่นนะครับ เวลาโกรธนะครับ เด็กก็จะใช้เสียงในการแก้ปัญหาเป็นทางออกนะครับ ไม่ใช้กำลังนะครับ ไม่ใช้ความรุนแรงนะครับ แล้วก็เด็กในวัยนี้นะครับ ก็จะรู้สึกตัวเป็นของตัวเองนะครับ รู้สึกเป็นเจ้าของนะครับ แล้วก็มีความซื่อสัตย์มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เด็กวัยนี้นะครับก็จะมีความคิดนะครับ แล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็เด็กวัยนี้ก็จะเริ่มที่จะอ่านหนังสือต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับการเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยรุ่นนะครับ 12-18 ปีนะครับครับวัยรุ่นนะครับก็จะเป็นวัยที่ต่อจากวัยเรียนนะครับ ก็จะเป็นวัยที่เข้าสู่วัยผู้ใหญ่แล้วนะครับ โดยวัยรุ่นนี้นะครับก็จะมีความเปลี่ยนแปลงลักษณะทางเพศที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ โดยวัยรุ่นหญิงนะครับก็จะเริ่มมีประจำเดือนนะครับ แล้วก็มีขนขึ้นตามอวัยวะเพศและก็รักแร้นะครับ แล้วก็มีเต้านมที่ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนวัยรุ่นชายนะครับก็จะเริ่มมีหนวดมีเคราขึ้นนะครับ แล้วก็มีขนขึ้นตามองคชาตนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของเสียงนะครับ ก็จะทำให้เสียงวัยรุ่นชายก็เสียงใหญ่ขึ้น เสียงเปลี่ยนขึ้นเองครับ ต่อไปนะครับพัฒนาการนะครับ พัฒนาการของวัยรุ่นนี้นะครับ ก็จะมุ่งเน้นความสำคัญในด้านของอารมณ์จิตใจสังคม และสติปัญญานะครับ ทั้งนี้นะครับวัยรุ่นนี้นะครับก็จะมีพัฒนาการทางด้านคุณธรรมที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็โดยจะสรุปได้ดังนี้นะครับ พัฒนาการทางด้านอารมณ์นะครับ ในช่วงต้นของวัยรุ่นนะครับ ก็จะมีอารมณ์ที่แบบรุนแรงนะครับ แล้วก็โกรธง่ายนะครับ มีอารมณ์ที่รุนแรงตรงไปตรงมา แล้วก็เปิดเผยนะครับ แล้วก็วัยรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีความคิดเป็นของตัวเองเป็นศูนย์กลางนะครับ พัฒนาการทางด้านจิตใจนะครับ ก็จะสร้างเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ ก็จะรู้ว่าตัวเองเป็นใคร ตัวเองชอบอะไร และตัวเองมีความถนัดในเรื่องอะไร มีความชอบอะไร แล้วก็มีความถนัดเรื่องอะไร แล้วก็มีข้อจำกัดในเรื่องอะไรนะครับ พัฒนาการด้านสังคมนะครับ วัยรุ่นนะครับก็จะมีเพื่อนเป็นสังคมที่สำคัญที่สุดในช่วงวัยรุ่นนะครับ แล้วก็วัยรุ่นนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางเพศที่บ่อยมากนะครับ แล้วก็วัยรุ่นนี่นะครับก็จะมีครอบครัวและก็พ่อแม่นะครับ มีความสำคัญลดลงต่อวัยรุ่น พัฒนาการด้านสติปัญญานะครับ วัยรุ่นนี้นะครับก็จะมีการเจริญเติบโตของสมองอย่างโตเต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็พัฒนาการด้านความคิดก็จะเริ่มคิดแบบผู้ใหญ่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับพัฒนาการด้านคุณธรรมนะครับ ในช่วงวัยรุ่นตอนต้นนะครับ ก็จะอยู่ที่อายุระหว่าง 12-15 ปีนะครับ พัฒนาการก็จะขั้นระดับกฎเกณฑ์นะครับ ก็คือว่าจะทำความดีเพื่อที่จะให้ยอมรับเป็นกลุ่มของเพื่อนนะครับ ก็คือว่าจะทำตามกฎระเบียบและกฎเกณฑ์ของสังคมกลุ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็ในช่วงวัยรุ่นตอนปลายนะครับ ก็จะอายุระหว่าง 18-20 ปีนะครับ ก็จะมีพัฒนาการด้านจริยธรรมสูงสุดก็จะเหนือกฎเกณฑ์นะครับ ก็คือว่าจะเข้าใจแล้วก็ทำตามกฎเกณฑ์ของจริยธรรมที่เป็นสากล ต่อไปนะครับ การประเมินและการส่งเสริมการเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยเรียนและวัยรุ่นนะครับ โดยเราจะนิยมใช้ในการคำนวณหาดัชนีมวลกายหรือ BMI นะครับ โดยเราจะคำนวณโดยการเอาน้ำหนักตัวที่เป็นกิโลกรัมนะครับ แล้วก็มาหารส่วนสูงที่ตามด้วยเมตรนะครับยกกำลังสองสำหรับพัฒนาการและการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กวัยเรียนและวัยรุ่นเนี่ยนะครับ เด็กอายุ 6-12 ปีนะครับ เด็กวัยนี้นะครับก็จะมีภารกิจมากนะครับ และก็เป็นวัยที่แบบชอบเล่นแบบรุนแรงออกกำลังนะครับ โดยเราจะพัฒนาการกิจกรรมในเรื่องของการฝึกใช้สมอง ความไหวพริบความขัดแย้ง แล้วก็ ความถกเถียงชอบถกเถียงนะครับ โดยอาจจะทำให้เด็กมีเหตุผลในการแก้ปัญหานะครับ เด็กอายุ 12-18 ปีนะครับ ก็จะเด็กแต่ละคนก็จะมีจุดเด่นความถนัดความชอบที่แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะควรที่จะให้เลือกให้เด็กเลือกทำกิจกรรมที่ตัวเองถนัดนะครับ อย่างเช่นการเรียนหนังสือเรียนพิเศษ การเรียนเปียโน แล้วก็การที่แบบการทำอะไรที่แบบเด็กสนใจที่มีความถนัดนะครับ แล้วก็ทั้งนี้นะครับก็จะกิจกรรมในระยะยาวนะครับ ก็อย่างเช่นการส่งให้เด็กไปเข้าค่ายฤดูร้อนที่มีสามารถร่วมอยู่กับบุคคลอื่นได้นะครับสำหรับบทนี้ผมก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ